สั่งครีมทาหน้ามาทาลองเบิ่งพี่น้องค่ะ อยากงาม ครีม อันนี้เป็นครีม อันนี้น่าจะกันแดด เซรั่ม แล้วก็มีสบู่ มีที่มาร์กหน้าอีก มีคนว่าเป็นคางคกหลายกัน สิเซาเป็นคางคกก็ลองเบิ่งกันนะ คือมักเว้าใส่แต่คางคกนี่พี่น้อง นี่ ข้อยสั่งมาเลยนี่ ข้อยจัดเต็มเลย เซรั่มมันมีสี่อันเด้อ อีกอันหนึ่งอยู่บันได
น่าจะ
เนี่ยโฆษณาให้พร้อมนี่พี่น้องคะ นี่แหละ ก็จัดเลย จัดหนักจัดเต็มมากิน ไอ้พวกฝ้า พวกสิวนี่หายอีหลีบ่คะ ถ้าหายอีหลีก็สิได้ซื้อมาใช้เด้เนาะ มันก็บ่ได้แพงอะนะ 250 หนึ่ง อันนี้ค่ะ 250 แล้วก็มีครีม แล้วก็มีตัวมาร์ก เออ มันแกะตัวมาร์ก อันนี้สบู่หรือตัวมาร์ก สบู่หรือตัวมาร์ก เออ ตัวมาร์ก อันนี้ตัวมาร์กเลย เป็นตัวมาร์กเป็นครีม โอ้ ครีม ลืมข้าว ตัวมาร์กอยู่ในห้องน้ำ มันซื้อตัวมาร์กไปนำ เขาบอกให้มาร์กทิ้ง 3 คืนติดกัน กระปุกหนึ่งนะ ใน 3 คืนติดกัน เขาบอก หน้าเขาดีจริงๆ นะ แล้วคนที่เขารีวิวเมื่อก่อนหน้าเขาก็พัง พอเขารีวิวแล้วหน้าเขาใส หน้าใส
ฆ่าฉัน ฆ่าฉันให้ตายดี
มีคนว่าเป็นคางคกหลายกัน สิเซาเป็นคางคกก็ลองเบิ่งกันนะ คือมักเว้าใส่แต่คางคกนี่พี่น้อง